ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงคืนของวันนี้ ปาร์คฮังซอเอาจริงทาบแข้งดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสเข้ามาร่วมทัพ โดยงานที่ทางปาร์คฮังซอนะผมยังคงเดินหน้าเตรียมขุมกำลังทีมชาติเวียดนามอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะแข้งลูกครึ่งจากทางลีกนอกประเทศ โดยมีเป้าหมายสำคัญในการพาทีมชาติเวียดนามคว้าแชมป์กลุ่ม G ทะลุเข้าสู่ สิบสอง ทีมรอบคัดเลือกบอลโลกซึ่งล่าสุดก็มีรายงานมาว่าปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้ได้ทาบทามเจสันเพนเดนแบ็กซ้ายลูกครึ่งเข้ามาเสริมแกร่งลุยศึกคัดบอลโลกในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ สำหรับทางเจสันเพนเดนเนี่ยแข้งแบ็กซ้ายลูกครึ่งเวียดนามฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสี่ ปีเป็นเด็กสร้างของทางสโมสรโซโจทีมดังในลีกฝรั่งเศสลงสนามไปถึง หกสิบเก้า นัด ก่อนจะย้ายสู่ทีมดังในศึกเมเจอร์ลีกของอเมริการ่วมทีมกับทางนิวยอร์กเรดบูลในปี สองพันยี่สิบ ลงสนามไปแล้ว ยี่สิบ นัด ส่วนในนามทีมชาติเขาคนนี้ถูกเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสทั้งชุด ยู สิบหก ปี ยู สิบแปด ปี และล่าสุดปาร์คฮังซอคนนี้กำลังเดินหน้าทาบทามเข้าสู่ทีมชาติเวียดนาม ซึ่งตำแหน่งที่ทางเจสันเพนเดนถนัดก็คือตำแหน่งแบ็กซ้ายนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามไม่รู้ว่าปาร์คฮังซอนั้นต้องการดึงเจสันเพนเดนคนนี้เข้ามายืนตัวจริงแทนใครหรือไม่ เนื่องจากปัจจุบันตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมชาติเวียดนามนั้นเป็นของดวนวันเฮาแบ็กซ้ายซูเปอร์สตาร์ทีมที่เคยผ่านการแข่งยุโรปกับทางฮีโรวินมาแล้วซึ่งสถานการณ์ล่าสุดของกลุ่ม G คัดบอลโลกโซนเอเชีย เวียดนามอันดับที่หนึ่งลงสนามทั้งหมด ห้า นัดมีทั้งหมด สิบเอ็ด แต้ม มาเลเซียอันดับสองลงสนาม ห้า นัดมีทั้งหมด เก้า แต้ม ไทยอันดับสามลงสนาม ห้า นัดมีทั้งหมด แปด แต้ม ยู เอ อี อันดับสี่ลงสนาม สี่ นัดมีทั้งหมด หก แต้ม และอินโดนีเซียอันดับห้าลงสนาม ห้า นัดยังไม่มีแต้ม สำหรับโปรแกรมนัดที่เหลือของการคัดบอลโลกโซนเอเชียกลุ่ม G นั้นก็จะมีมาเลเซียพบกับทางเวียดนาม เวียดนามพบกับทางอินโดนีเซีย และก็ ยู เอ อี พบกับทางเวียดนามนะครับ เป็นว่างานนี้ปาร์คฮังซอนั้นเอาจริงนะผมดูแล้วเนี่ยจะลุยอย่างเดียวเลย ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอ่าเพนเดนคนนี้ที่ว่าจะมาอยู่ที่ทางเวียดนามนั้นจะมาในรูปแบบไหน ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ โบทรอยส่งข้อความบางอย่างถึงฮอนดา โดยกันนี้หลังเคสุเกะฮอนดาตำนานทีมชาติญี่ปุ่นที่ตกเป็นข่าวว่าจะโลดแล่นกับทางสโมสรโปอร์ติโมเนเซ่ในลีกโปรตุเกส โดยล่าสุดสัญญาดังกล่าวเกิดปัญหาติดขัดกันแล้วนะฮะเกี่ยวกับระยะเวลาในการย้ายทีมทำให้ฮอนดานั้นไม่สามารถเป็นสมาชิกของทีมในลีกฝอยทองได้เลย ล่าสุดเจโบทรอยกองหน้าร่างโย่งจอมเก๋าอดีตทีมชาติอังกฤษของสโมสรคอนซาเลซัปโปโรออกมาโพสต์ข้อความผ่านโลกสังคมออนไลน์ส่วนตัวโดยจะมีสื่อในญี่ปุ่นหยิบยกประเด็นดังกล่าวนะฮะนำไปเสนอกันมากมายโดยเจ้าตัวนั้นได้โพสต์ข้อความมาว่าทำไมเคซุเกะฮอนดะถึงยังคงอยากเล่นในต่างแดนต่อไปกลับไปที่ญี่ปุ่นกันเถอะครับ และก็ช่วยนักเตะเยาวชนนั้นกลายเป็นผู้เล่นระดับแนวหน้ากันเถอะส่งต่อความรู้และก็ประสบการณ์ของเราให้คนรุ่นต่อไปสำหรับเจลีกและก็ประเทศของคุณ สำหรับทางเคซุเกะฮอนดะนะฮะเริ่มเล่นลูกหนังอาชีพกับทางนาโกย่าแกรมปัสหลังจากนั้นก็ย้ายออกไปเล่นในยุโรปนะฮะกับทาง วี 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 วาโรฮอลแลนด์ ซี เอส เค มอสโกรัสเซีย เอซีมิลานอิตาลีปาซูก้าเม็กซิโกแม็กเบิร์นออสเตรเลียอาเนมฮอลแลนด์และโบตาโฟโกของบราซิลขณะที่เจโบทรอยย้ายจากทาง เอส ซี จี เมืองทองไปเล่นในศึกไทยลีกของญี่ปุ่นกับทางจูบิโลอิวาตะตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ก่อนจะย้ายสู่ซัปโปโรในปี สองพันสิบเจ็ด โลดแล่นยาวจนถึงปัจจุบันนี้ เอาเป็นว่างานนี้ต้องเรียกว่าทัศนคติกันแล้วกันนะฮะก็ต่างคนต่างความคิดต่างคนต่างวิสัยทัศน์นั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ จากท้ายตารางสู่เลขตัวเดียวเสเหนียวชี้เพราะเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในตัวของโค้ชโจ โดยจากฟอร์มอันยอดเยี่ยมของทีมสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับการคว้าชัยชนะรวดสี่นัดติดในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ กวาดทั้งหมด สิบสอง แต้มเต็มใน สี่ นัดหลังสุดขยับจากโซนท้ายตารางคะแนนขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ เก้า กับตำแหน่งเลขตัวเดียวแล้ว ซึ่งล่าสุดทีมงานฟุตบอลนะผมสอบถามไปยังเสเหนียวพลเอกวัชรากรอันทคัมภูผู้จัดการทีมสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ถึงฟอร์มการเล่นของทีมในช่วงที่ผ่านมาว่าต้องบอกว่าสิ่งที่พวกเราทั้งบอร์ดบริหารและนักเตะเชื่อมั่นและศรัทธามาโดยตลอดคือการเชื่อมั่นและก็เชื่อใจในการคุมทีมของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นว่าเขาคนนี้จะแก้ไขสถานการณ์เพื่อนำพาสวัสดิ์แคทนั้นกลับมาสู่ผลการแข่งขันที่หวังได้ซึ่งเรานั้นมีความเชื่อมั่นในตัวของโค้ชโจเป็นอย่างมากมายครับ โดยผู้จัดการทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นั้นยังกล่าวต่ออีกว่าก่อนจะเริ่มศึกไทยลีกในฤดูกาลนี้เราถูกมองว่าจะเป็นทีมที่เสี่ยงตกชั้นตอนนี้โค้ชโจนั้นพาทีมเริ่มขยับหนีโซนท้ายของตารางคะแนนได้แล้วและตอนนี้สวัสดิ์แคทขึ้นมาอยู่ที่เก้าของตารางคะแนนพวกเราดีใจเป็นอย่างมากเลยครับ โดยช่วงแรกนั้นก่อนจะเริ่มการแข่งขันนัดแรกนั้นเราจูนกันยังไม่ติดเราแพ้บ้างอยู่โซนท้ายตารางคะแนนบ้างก็กลัวเหมือนกันครับแต่ก็อย่างที่บอกพวกเรามั่นใจในตัวของโค้ชโจและก็ทีมงานทำไมผมถึงบอกแบบนั้นก็เพราะผมคุมทีมและก็มาดูการฝึกซ้อมอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่เห็นคือนักเตะมีระเบียบวินัยเป็นอย่างมากครับและค่อยๆปรับแผนตามโค้ชโจจนสุดท้ายเรามาอยู่ในเลขลำดับตัวเดียวได้นั่นเอง ก็เป็นอันว่างานนี้ก็เป็นอะไรที่ perfect นะผมสำหรับทางแฟนๆนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี และก็ผู้จัดการทีมและก็ประธานสโมสรกันด้วยนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ อิชิอิชี้เหตุผลไม่เปลี่ยนตัวในเกมพ่ายเทโรยันเป้าหมายสมุทรปราการก็คือตั๋ว เอ ซี แอล โดยกันที่ทางมาซาตดะอิชิอินะฮะชี้เหตุไม่เปลี่ยนตัวก็เพราะว่าเชื่อมั่น สิบเอ็ด ผู้เล่นที่อยู่ในสนามขอโทษแฟนบอลที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ลั่นเป้าเดิมขอพาสมุทรปราการซิตี้ไปลุยถ้วยเอเชียปีหน้าให้จงได้แม้จะแพ้ในลีกสองเกมติดต่อกันก็ตามทีแต่ก็ยังมีโอกาสอยู่นั่นเอง โดยควันหลงหลังจากที่ทางทัพเขี้ยวสมุทรนะฮะสมุทรปราการซิตี้เปิดเผยว่าพ่ายโปลิศเทโร เอฟซี สามต่อห้า ทั้งที่ขึ้นนำไปก่อน สองต่อศูนย์ ตั้งแต่ช่วงต้นเกมในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ สิบแปด เมื่อวันพุธที่ผ่านมาทำให้ทีมแกร่งแห่งย่านบางพลีแพ้รวดเป็นเกมที่สามติดต่อกันรวมทุกรายการ โดยกันนี้ทางมาสดาอิชิอิเฮดโค้ชใหญ่ของทัพเขี้ยวสมุทรนะฮะพูดถึงหลังจบเกมนี้กับสื่อผ่านล่ามส่วนตัวมาว่าเกมที่ออกมาก็ตามที่ทุกคนเห็นนะครับแน่นอนว่าเหตุที่เรานั้นไม่เปลี่ยนตัวผู้เล่นก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับผู้เล่นสำรองหรอกนะเพราะต้องการใช้ผู้เล่นชุดนี้ให้เขานิ่งกว่านี้และก็จะพยายามกลับมาให้จงได้หลังจากที่โดนนำไปก่อนก็เชื่อมั่นในตัวนักเตะนะครับ โดยผู้สื่อข่าวถามต่อไปว่าโปรแกรมที่เตะถี่ยิบแบบนี้ทีมจะมีปัญหาเรื่องนักเตะหรือไม่และเป้าหมายของทีมจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรเฮดโค้ชจากแดนอาทิตย์ไทยคนนี้ก็ตอบมาว่าเราก็มีการเตรียมทีมและก็วางแผนกันเอาไว้แล้วซึ่งคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรส่วนในเรื่องของเป้าหมายของ เอ เอฟ ซี Champions League ปีหน้านั้นก็ยังไม่ขอยืนยันเป้าหมายเดิมนะฮะเราก็จะพยายาม เพราะเรายังมีโอกาสอยู่อย่างไรก็ตามช่วงต้นเกมเราก็ทำให้แฟนบอลมีความสุขได้ซึ่งเรานั้นก็ดีใจที่เรานำไปก่อนทว่าสุดท้ายแล้วเราก็โดนทำลายเรื่องเกมรับจนสุดท้ายเราก็มาแพ้ไปก็ต้องขอโทษแฟนบอลด้วยก็แล้วกันที่เราทำผลงานได้ไม่ตามที่คาดหวังเอาไว้และก็ต้องยอมรับด้วยว่าคู่ต่อสู้เขามีเกมรุกที่ดีและมีนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่ ก็ต้องยอมรับในส่วนนี้กันด้วยนะ สำหรับโปรแกรมต่อไปของทางสมุทรปราการซิตี้นะผมจะเป็นการยกพลขึ้นบกไปเยือนระยอง เอฟ ซี ทีมอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนในวันเสาร์ที่ถึงนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองจะเตะกันเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปใครแฟนพวกเขาติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ มาร์คบรีดพูดถึงเกมแรกของทางกวิน โดยกันที่ทางมาร์คบริดนะฮะกุนซือใหญ่ของ โอ เอช ลูเวนนั้นยอมรับนะฮะเพิ่งเคยเจอฟอร์มกวินในด่านทีมชาติไทยเกมนี้เป็นเกมแรกซึ่ง โอ เอช ลูเวนนั้นลงสนามในเกมอุ่นเครื่องพบกับทาง อาร์ ดับเบิลยู ดี เอ็ม ทีมจากครอสมูทลีกก่อนที่จะพ่ายไปหนึ่งต่อสองโดยเกมนี้บริสส่งผู้เล่นสำรองรวมถึงผู้เล่นที่เพิ่งจะฟื้นจากการบาดเจ็บลงมาเรียกความฟิตหลายคนกันเลยทีเดียว โดยเขาได้บอกว่าทั้งสองทีมเปิดเกมเร็วเข้าใส่กันเลยนะผมเห็นการต่อบอลของ อาร์ ดับเบิลยู ดี เอ็ม ซึ่งเป็นทีมที่ไม่ธรรมดาเลยส่วนในครึ่งหลังเนี่ยเราเริ่มลงไปรับลึกมากยิ่งขึ้นแต่สิ่งสำคัญก็คือนักเตะหลายคนรวมทั้งนักเตะที่เพิ่งฟื้นจากอาการบาดเจ็บได้โอกาสลงสนามในเกมนี้ โดยมาร์คบิสเนี่ยเปิดโอกาสให้กับทางกวินแอนดี้คิงฟิลิปเบนโควิชสามนักเตะหน้าใหม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้ซึ่งดาวรุ่งอย่างอันซักอาซันเต้รวมถึงยานิกอังเยมองที่บาดเจ็บไปนานก็ได้ลงเล่นในเกมนี้เช่นกัน โดยเขาได้บอกว่าเกมอุ่นเครื่องนั้นจำเป็นสำหรับการที่ผู้เล่นหลายคนจะได้พิสูจน์ตนเอง ซึ่งผมได้เห็นกวินลงเฝ้าเสาเป็นครั้งแรกในเกมนี้เช่นกัน สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทาง โอ เอช ลูเวนนั้นมีคิวเปิดบ้านพบกับทางคอไชส์ในคืนวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จะเตะกันเวลาตีสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะฮะ ซึ่งเจ้าตองกวินคนนี้ลุ้นลงสนามในศึกฟุตบอลจูบิแลนโปลีกเบลเยียมกับทาง โอ เอช ลูเวนซึ่งปัจจุบันรั้งอันดับที่ เก้า ของตารางคะแนนมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด คะแนน แห่งโซนพื้นที่โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟอยู่เพียงแค่สี่แต้มเท่านั้น ร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับเจ้าตองคนนี้ ในด่านของไทยของเรานั้นสร้างประวัติศาสตร์บนเวทีลีกสุดของทางเบลเยียมกันต่อไป และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้ครั่งฟุตบอลไทยครับ